ติ่งข่าวสวัสดีครับในขณะที่ทั่วโลกกำลังลุ้นนะครับว่าคุณทรัมป์จะรักษาตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองไว้ได้หรือไม่มีแนวโน้มว่าอาจจะได้แล้วนะครับแล้วก็ขณะที่เมืองไทยกำลังต่อต้านกันเรื่องจะปิดไม่ปิดเว็บ พรหับนะครับตอนนี้ คนเลยไม่ค่อยสนใจแล้วว่าตอนนี้คณะกรรมการสมานฉันท์ตกลงมีหรือไม่มี
แล้วเรื่องนี้คณะกรรมการสมานฉันท์เนี่ยค่ะใครเป็นคนผลักดันต้นเรื่องเลย
ก็ต้องเริ่มด้วยก็ต้องมาจากท่านนายกสิครับที่เปิดสภาวิสามัญใช่ไหมครับแล้วก็มาถึงท่านชวนที่ทำฐานะเป็นพ่อบ้านของสภาที่จะต้องตั้งกรรมการขึ้นมาสมานฉันท์แต่ว่าปัญหาคือมันติดที่ว่า ใครจะสมานฉันท์กับใครครับมันเป็นปัญหาใหญ่แล้วข้อเรียกร้องของกลุ่มคนที่เรียกร้องกับข้อเรียกร้องของกลุ่มคนที่ถืออำนาจอยู่มันจะมาลงร่องเดียวกันได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญ
แล้วก็เห็นว่าประธานรัฐสภาอย่างคุณชวนเนี่ยยกหูหาอดีตนายกถึงสี่ท่านทำไมต้องสี่ท่านนี้คะ
เออจริงๆนะท่านนายกรัฐมนตรีที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด ท่านนะครับแต่ว่าทำไมถึงไปแค่สี่ท่านหลายคนก็สงสัยเพราะว่าคุณชวนได้เชิญคุณอานันท์คุณอานันท์ก็ชัดเจนแล้วนะครับเพิ่งออกมาพูดสองสามวันที่แล้วให้นายกฟังเสียงผู้ชุมนุม คุณอานันท์พูดชัดเจนว่ารัฐธรรมนูญต้องสั้นลง นะครับเชิญพลเอกชวลิตยงใจยุทธพ่อใหญ่จิ๋วพ่อใหญ่จิ๋วเนี่ยก็แน่นอนก็ออกมาพูดบ่อยๆนะฮะออกมาเชียร์พลเอกประยุทธ์บ่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับ อีกคนหนึ่งก็คือคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณชวนบอกว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เพราะคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มีปัญหาอะไรยังติดต่อไม่ได้นะครับกับอีกคนหนึ่งคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็อดีตนายกรัฐมนตรีส่วนผมเนี่ยกำลังคิดถึงว่าทำไมคุณชวนไม่ไปเชิญอดีตนายกอีก สองสาม คนซึ่งอยู่ในใจกลางปัญหาของเมืองไทยในรอบ สามสิบ ปีเหมือนกันเช่นพลเอกสุจินดาคาประยูรนะครับที่รัฐประหารมาแล้วก็ได้คุณอนันต์เป็นนายกหลังจากที่พลเอกสุจินดาลาออกคุณทักษิณชินวัตรนะครับที่ที่มาของการรัฐประหารปี สี่เก้าไงครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับที่มาของการรัฐประหารปี ห้าเจ็ด ประเด็นก็คือมันต้องหาโจทย์กับหาจำเลยให้เจอครับมันถึงจะไปประนีประนอมได้ถ้าเกิดปัญหาโจทย์และหาจำเลยไม่เจอมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องครับถ้าเปิดใจว่ามันจะต้องคุยกันมันก็ต้องคุยได้ทุกหมดถูกไหมครับ ครับ
คณะกรรมการนี้เขามีสูตรอะไรไหมคะ
จริงๆเนี่ยมันมีสองสูตรสูตรที่หนึ่งก็คืออย่างที่คุณจุรินทร์เสนอสูตรที่หนึ่งก็คือเอาแต่ละฝ่ายทั้งเจ็ดฝ่ายเนี่ยมาอยู่รวมกันเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อหาทางออกทางออกนั้นอาจจะเป็นแก้รัฐธรรมนูญทางออกนั้นจะเป็นเรื่องการปฏิรูปการเมืองทางออกนั้นจะเป็นเรื่องความยุติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับเจ็ดฝ่ายก็มีฝ่ายรัฐบาลสสรัฐบาลสวฝ่ายค้านนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลายแหละอีกรูปแบบหนึ่งคุณชวนบอกว่าเอาเจ็ดฝ่ายเนี่ยมาแล้วหาคนกลางของเจ็ดฝ่ายมาหวยก็เลยมาออกนายกรัฐมนตรีสี่คนนี้และก็อดีตประธานสภาครับ
ได้ยินเรื่องคณะกรรมการสมานฉันท์คณะกรรมการสมานฉันท์มาหลายสัปดาห์แล้วตกลงสมานฉันท์เรื่องอะไรกับใครเหรอคะ
เรื่องสมานฉันท์ก็ต้องถามว่าปัญหาของประเทศนี้เกิดจากอะไรนะครับปัญหาจากประเทศนี้ที่มันเกิดมาเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยคุณอนันต์ก็บอกว่ามันเริ่มมาจากการรัฐประหารคุณอนันต์ก็บอกว่ามันเริ่มมาจากการที่ให้อำนาจสวในการเลือกนายกและให้อำนาจสวที่ไม่ได้มาจากกับประชาชนอันนี้เป็นปัญหาใหญ่หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าคิดว่านายกเป็นตัวปัญหานายกก็ต้องฟังเสียงที่เขาเรียกร้องส่วนจะออกหรือไม่ออกแล้วแต่ท่านนายกอันนั้นเรื่องหนึ่ง
ยังไม่รู้เลยจะคุยกันรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้ระหว่างหัวกับหางไปคนละทิศคนละทางแล้วจริงปะคะ
ก็อย่างที่ผมบอกไงครับว่าท่านนายกกับประธานซึ่งอีกคนหนึ่งเป็นประมุขฝ่ายบริหารอีกคนหนึ่งเป็นมุขฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเขาแสดงออกชัดเจนแล้วว่าจะจะปรองดองจะสมานฉันท์แต่ว่ารูปแบบกำลังคิดอยู่กำลังจะทำยังไงไม่รู้แต่ลูกน้องสามท่านนะครับที่ออกมาดูครับคุณศิระบอกว่าอย่าเอาคุณอนันต์มาครับคุณอนันต์อาจจะรอเป็นนายกส้มหล่นอย่าเอาคุณอภิสิทธิ์มาเพราะคุณอภิสิทธิ์ไม่เอาระบอบประยุทธ์อย่าไปเอาคุณสมชายมาก็รู้รู้คุณสมชายเป็นใคร
บุคคลที่กล่าวถึงที่เชิญมานะครับ ผมถือว่าล้าสมัยนะครับ และเก่าแก่มาก หากว่า เป็นกรรมการปองดองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยไม่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเอาคนเหล่านี้ไปดองเค็ม ผมว่า จะมีความเหมาะสมมากกว่าครับ
อ่าทีนี้มาเจอน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าคุณไพบูลย์คุณไพบูลย์บอกว่าใครเอาข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มประท้วงเข้ามาในคณะกรรมการสมานฉันท์จะฟ้องคนนั้นครับ และมิหนำซ้ำยังจะให้ทำประชามติห้ามชุมนุมสองปีเห็นไหมครับคุณไพบูลย์อีกคนหนึ่งครับคุณทศพรเพ็งส้มเป็นฝ่ายกฎหมายของพรรคพลังประชารัฐบอกว่าจะตรวจสอบสี่ร้อยรายชื่อปลอมของรัฐธรรมนูญฉบับไอลอที่เสนอเข้ามา สามคนนี้เป็นลูกน้องของท่านนายกแต่ว่าไม่สายตามหัวเลย ถึงบอกฮะเจ้านายสมานฉันท์แต่ลูกน้องกับเทนะนี่ขาดใครไปคนคุณรู้ไหมครับคุณปรินาครับพอดีคุณปรินาเนี่ยโดนคดีลุกป่าอยู่เลยไม่มีเวลามาเล่นด้วยครับ
เอาเรื่องของคณะกรรมการสมานฉันท์นี่ในอดีตเราเคยมีทำมาบ้างไหมคะ
ทุกรัฐบาลก็มีวิกฤตหมดทุกรัฐบาลก็เผชิญกับผู้ชุมนุมทั้งนั้นแหละครับไม่ว่ารัฐบาลคุณสมชายคุณอภิสิทธิ์ คุณชวนหรือแม้แต่รัฐบาลคุณอนันต์ทั้งหลายที่เข้ามานะครับแต่ว่าเขาก็มีการแก้ไขแต่ทั้งหมดเนี่ย การตั้งกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมาเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์อยู่สามอย่างคือหนึ่งตั้งขึ้นมาเพื่ออยากแก้ปัญหาจริงๆนะครับ หรือสองตั้งขึ้นมาเพื่อซื้อเวลาให้รัฐบาลมีโอกาสหายใจอยู่ได้กับสามตั้งขึ้นมาแล้วก็ได้รายงานเพิ่มมาอีกหนึ่งฉบับให้เต็มสภาไปเล่นๆอย่างนั้นแหละครับคุณก็ดูเอาเองแล้วกันครับว่าสมานฉันท์ครั้งนี้มันจะจบด้วยการแก้ปัญหาได้หรือได้รายงานไปอีกหนึ่งฉบับครับ